ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกันย์ ในเดือนมกราคมนี้ โดยภาพรวมแล้วชาวลัคนาราศีกันย์วาสนาของคุณในเดือนนี้ถือได้ว่า อาจจะเหนื่อยหน่อยแต่ประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนและจะทำให้คุณนั้นมีโอกาส ที่จะเจริญก้าวหน้าในสิ่งใหม่ๆที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงนี้ เรามาเริ่มจากในเรื่องของการงานกันก่อนการงานของชาวลัคนาราศีกันย์ในเดือนมกราคมนี้ต้องบอกว่าคุณจะต้องฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวแต่คุณนั้นยังมีความเด็ดเดี่ยวมีความมุ่งมั่นมีความอดทนมีใจนักสู้นักเลงนักรบทำให้คุณนั้นสามารถที่จะฝ่าฟันอุปสรรคไปได้แม้ว่าจะเหนื่อยกายเหนื่อยใจอยู่บ้างช่วงนี้ชาวลัคนาราศีกันย์หากใครก็แล้วแต่ที่ทำงานเกี่ยวในเรื่องของการต่างประเทศงานออนไลน์คุณจะมีโอกาสประสบความสำเร็จมากเป็นพิเศษแต่อาจจะมีเรื่องจุกจิกใจรอบตัวที่ทำให้คุณนั้นหงุดหงิดง่าย ก็ขอให้คุณได้รู้ว่างานช่วงนี้สำหรับชาวลัคนาราศีกันย์คุณจะต้องเหน็ดเหนื่อยหรือแก้ไขปัญหาได้เยอะแต่ขอให้คุณเชื่อมั่นว่าหากทุกสิ่งทุกอย่างได้ผ่านพ้นไปแล้วคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่คุณก็จะประสบความสำเร็จหรือความเหน็ดเหนื่อยในเรื่องของสิ่งที่คุณได้ทุ่มเทเกี่ยวกับเรื่องของการงานก็จะสำลิดผลทำให้คุณนั้น ได้ประสบความสำเร็จเกี่ยวกับสิ่งที่คุณทำจะได้เงินได้ทองได้โชคลาภได้ความเจริญก้าวหน้าในสิ่งที่คุณได้ลงไม้ลงมือหรืออดทนฝ่าฟันมาอย่างแน่นอน ในเรื่องของการเงินของชาวลัคนาราศีกันย์ในช่วงนี้ต้องบอกว่าคุณค่อนข้างที่จะมีความเครียดหรือมีความคิดเกี่ยวเรื่องของการหาเงินหาทองมากเป็นพิเศษบางคนชาวลัคนาราศีกันย์นั้น ต้องการที่จะสร้างบ้านใหม่มีเป้าหมายใหม่ๆที่อาจจะต้องใช้เงินใช้ทองอยู่บ้างทำให้คุณนั้นอาจจะมีความเครียดหรือมีความวิตกกังวลเกี่ยวกับเรื่องของการเงินอยู่บ้างก็ขอให้คุณนั้น พยายามที่จะวางรากฐานเกี่ยวเรื่องของการงานให้เป็นอย่างดีหากการงานของคุณที่คุณลงมือลงแรงและประสบความสำเร็จแล้วเชื่อได้ว่าการเงินของคุณนั้นก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีคุณอย่าเครียดเกินไปในเรื่องของการเงินคุณอาจจะมีปัญหาหรือมีความกังวลใจเพราะว่างานของคุณก็หนักหรือคุณยังไม่แน่ใจว่ามันจะประสบความสำเร็จหรือไม่ ขอให้คุณเชื่อมั่นว่าหากคุณมีความอดทนมีความตั้งใจมีความพยายามอุปสรรคปัญหาที่เกิดขึ้นมันเหมือนเป็นประสบการณ์ที่จะทำให้คุณแกร่งขึ้นเก่งขึ้นและคุณก็จะทำงานนั้นให้ประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอน ในเรื่องของความรักความรักของชาวลัคนาราศีกันย์สำหรับคนที่ยังโสดอยู่ช่วงนี้คุณอาจจะมีคนเข้ามาหาคุณทำให้คุณนั้นได้หลงไหลได้ปลาบปลื้มเลยทีเดียวเป็นจังหวะที่ดีเกี่ยวในเรื่องของความรักมากสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์คุณจะหลงไหลหรือคุณอาจจะพบปะเจอคนที่คุณถูกอกถูกใจหรือตรงกับสเปคคุณทำให้คุณนั้นมีความสุขชื่นมื่นในช่วงนี้ได้เลยทีเดียว สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วของชาวลัคนาราศีกันย์ต้องบอกแบบนี้นะครับว่าชาวลัคนาราศีกันย์นั้นจะมีโอกาสที่จะ ปรึกษาหารือเกี่ยวกับในเรื่องของอนาคตจะมีความรักที่ดีต่อกัน เกี่ยวกับคู่ของคุณและกับตัวคุณมากเป็นพิเศษ ช่วงนี้ความสุขของคุณนั้นแม้ว่าคุณจะมีความสุขด้วยตัวของตัวคุณเองได้ แต่คุณนั้นก็ยังมีคู่ครองที่จะเติมความสุขให้คุณนั้นมีความสุขในช่วงนี้มากเป็นพิเศษ เพิ่มขึ้นเช่นเดียวกัน แม้คุณจะหงุดหงิดใจหรือเหนื่อยมาจากข้างนอก คู่ครองของคุณนั้นก็จะทำให้คุณนั้นมีจิตใจที่สดชื่นมีกำลังใจ ก็จะทำให้คุณนั้นฝ่าฟันอุปสรรคทั้งหลายไปได้ด้วยกำลังใจจากครอบครัวนั่นเอง ดังนั้นโดยภาพรวมแล้วของชาวลัคนาราศีกันย์ในเดือนมกราคมนี้ต้องบอกว่า แม้ว่าบางสิ่งบางอย่างในเรื่องของการงานและการเงินอาจจะทำให้คุณคิดมาก มีความเครียดบ้าง หรืออาจจะทำให้คุณนั้นจะต้องเหน็ดเหนื่อย แต่หากคุณมีความตั้งอกตั้งใจ มีความมุ่งมั่นว่าคุณสามารถทำได้ คุณฝ่าฟันได้ คุณสามารถที่จะเอาชนะทุกสิ่งทุกอย่างได้ เชื่อได้ว่าโครงการต่างๆ หรือเป้าหมายในเรื่องของการงานและการเงินของคุณนั้น จะประสบความสำเร็จด้วยความขยันอดทนมุมานะและความพยายามของคุณอย่างแน่นอน และในเรื่องของความรักก็จะช่วยสนับสนุนทำให้คุณนั้นในเดือนนี้ค่อนข้างที่จะมีกำลังใจที่จะฝ่าฟันอุปสรรคทำให้คุณนั้นประสบความสำเร็จได้เงินได้ทอง ได้ชื่อเสียงอย่างที่คุณคาดหวังไว้อย่างแน่นอน